สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด 29 ไร่ 3 งาน 29 ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ราคาขายไร่ละ 700,000 บาท ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ คือตรงนี้เป็นแนวต้นไม้ตรงนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 180 เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวาคือฝั่งทางนู้นนะครับ ที่มีรถกระบะจอดอยู่ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นฝั่งทาง ด้านขวานะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 170 เมตร ติดถนนสาธารณะนะครับ ถนนสาธารณะตรงนี้แยกมาจากถนนคอนกรีตสาธารณะตรงนี้นะครับ ที่เรามองออกไปก็จะเห็นเสาไฟฟ้า อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมขยายนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ แยกมาจากถนน4เลนบ้านนาแก่งคอยหมายเลข 3222 เข้ามาก็ประมาณ 2 กิโล อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำท่ามะปรางเพียง 1 กิโลนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านข้างฝั่งทางซ้าย อยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ส่วนเสาไฟฟ้าแรงสูงก็จะอยู่ทางด้านนอกแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหลังติดภูเขาเลยนะครับ มีภูเขาลูกสวยๆอยู่ด้านหลังแปลงที่ดิน ถ้าหากเป็นช่วงหน้าฝน บนภูเขาก็จะเขียวงามด้วยต้นไม้และใบไม้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นน้ำตกมิตรภาพบึงไม้ น้ำตกเจ็ดคด น้ำตก กระอางนะครับ อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินแปลงนี้ประมาณ 18 กิโลนะครับ อยู่ใกล้อำเภอแก่งคอย 27 กิโล อำเภอบ้านนา 32 กิโล จังหวัดสระบุรีก็ 32 กิโลนะครับ จังหวัดนครนายก 48 กิโล เขื่อนขุนด่านปราการชลก็ประมาณ 65 กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 87 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ บริเวณพื้นที่ตอนนี้ท่านเจ้าของที่ดินท่านได้ ปรับไว้เป็นบางส่วนเพื่อจะทำการเกษตรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะ แยกมาจากถนนคอนกรีตเข้ามาหาแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ จากถนนคอนกรีตเข้ามาก็ประมาณ 70 เมตรเท่านั้นเองนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมาก ส่วนเสาไฟฟ้าแรงสูงที่เรามองเห็นอยู่นะครับ อยู่ทางด้านนอกแปลงที่ดินแปลงนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แปลงที่ดินนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชม ด้านในแปลงที่ดินได้เป็นบางส่วนนะครับ เพราะที่ดินแปลงนี้ ก่อนหน้านั้นไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับ ปล่อยที่ดินรกร้างไว้ ก็จะมีต้นไม้ขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้บางส่วนในพื้นที่ก็จะมีการปรับพื้นที่ไว้ทำการเกษตรนะครับ พื้นที่เขียวๆก็จะเป็นคลองน้ำ ในแปลงที่ดินนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับภูเขาล้อมรอบ ตรงนี้เป็นคลองน้ำ ที่ท่านเจ้าของที่ดินท่านได้ขุดไว้นะครับ ไว้สำหรับทำการเกษตร ส่วนบริเวณพื้นที่โดยรอบแปลงที่ดินที่เป็นแนวเขตแดนก็จะล้อมรั้วลวดหนามไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับ บรรยากาศดีวิวสวย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น คลองน้ำที่ท่านเจ้าของที่ดินท่านขุดไว้นะครับ ภายในคลองน้ำก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้บ้านพักตากอากาศ หรือทำรีสอร์ท ทำการเกษตรก็ดีนะครับ เราถ่ายทำคลิปเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ต้นไม้ต้นหญ้าก็ยังเขียวงามเหมือนเดิมนะครับ อากาศดีบรรยากาศดีเหมาะมากนะครับ ที่สำหรับ จะทำการเกษตรทำบ้านสวน บริเวณพื้นที่ตรงนี้ สมัยก่อนที่ยังไม่มีอ่างเก็บน้ำท่ามะปรางนะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะมี น้ำทำการเกษตรได้ประมาณปีละ 2-3 ครั้งนะครับ ตอนนี้มีอ่างเก็บน้ำท่ามะปรางอยู่ก็จะกักเก็บน้ำไว้ที่อ่างนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ ด้านในแปลงที่ดินด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีคลองน้ำมีบ่อน้ำอยู่หลายบ่อที่ท่านเจ้าของที่ดินท่านได้ขุดไว้สำหรับทำการเกษตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางด้านบนที่ติดกับ ภูเขานะครับ ก็จะมีบ้านพัก ตอนนี้ท่านก็ได้ รื้อบ้านออกไปนะครับ ท่านก็ไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครเหมือนเดิม ท่านเลยต้องการที่อยากจะขายที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าชมพื้นที่ได้ทุกวัน ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงนะครับ เป็นพื้นที่เนินเขา slope นิดหน่อยนะครับ ถ้าเราสร้างบ้านบน เนินเขาเราก็จะมองเห็นวิวได้สวยงามเลยนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับหลักเขตแดนก็จะเป็นเสาปูนที่เรามองเห็นอยู่ทางด้านหน้านะครับ ยาวขึ้นไปถึงตีนภูเขาเลยนะครับ มีวิวเขาล้อมรอบ วิวสวยมากนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้หมู่บ้านตลาดร้านค้าแหล่งของกินมากมายนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินกลับออกไปทางด้านหน้านะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณพื้นที่ กลางแปลงที่ดินนะครับอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็น ทางในแปลงที่ดินของเรานะครับ ท่านเจ้าของที่ดินท่านได้มาปรับ ให้เป็นพื้นที่ที่เตียนๆไว้สำหรับถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ คลองน้ำก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ที่ดินแปลงนี้ดินดีน้ำดีถ้าหากท่านต้องการที่อยากจะทำการเกษตรหรือทำบ้านสวน ได้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้เหมาะมาก ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถที่จะเข้ามาชมมาดูพื้นที่จริงได้ทุกวันเลยนะครับ ตำบลท่ามะปรางกับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดกันนะครับบรรยากาศก็จะดีเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ส่วนเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้นะครับอยู่ทาง ด้านข้างแปลงที่ดินแปลงนี้แต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 เรียกเบอร์นะครับ 0887902134 รีช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ